สวัสดีครับนี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง สองลุงปิดประตูตีงูเห่าธรรมนัส-สุชาติเสือลำบาก เมื่อสองลุงประกาศกับลูกพรรคพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังและจะไม่ให้ใครหักหลังดังนั้นทั้งธรรมนัส-สุชาติที่พยายามสร้างอาณาจักรของตัวเองจากเสือซ่อนเล็บทำท่าจะกลายเป็นเสือลำบากและอาจไม่มีที่ยืนในพรรคสองลุงภายหลังปฏิบัติการการบอกเลิกแยกกันเดินระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลทำให้เพื่อไทยต้องหาพันธมิตรใหม่เพื่อจับขั้วจัดตั้งรัฐบาลโดยโฟกัสมาที่พรรคในขั้วรัฐบาลเดิมซึ่งมีเสียงอยู่188เสียงเป้าแรกที่โดนล็อกคือพรรคภูมิใจไทย71เสียงเป้า2พรรคชาติไทยพัฒนา10เสียงเป้า3พรรคประชาธิปัตย์ 19-22 เสียงจาก25เสียงพร้อมกับผนึกพรรคเล็กความคืบหน้าล่าสุดเพื่อไทยสามารถรวมเสียงพันธมิตรใหม่ได้แล้ว263เสียงต้องการอีก111เสียงเพื่อฝ่าด่าน374เสียงส่งเสี่ยนิดเศรษฐา ทวีสินนั่งเก้าอี้นายก ทว่าปฏิบัติการทิ้งสองลุงลอยแพพรรคพลังประชารัฐพรรครวมไทยสร้างชาติโดยหวังฉกงูเห่าจากรังป่ารอยต่อซอยอารีกลับไม่ประสบความสำเร็จทว่ากลับโดนปฏิบัติการย้อนสอนจากลุงที่ว่ากันว่า ยกหูกำชับสวส่วนใหญ่ไม่ให้โหวตเศรษฐาเพราะพรรคเพื่อไทยหักดีลด้วยการไม่เชิญชวนพรรคลุงเข้าร่วมรัฐบาล แถมยังมีเหตุการณ์ศาลรัฐธรรมนูญที่คาดการณ์ว่าจะมีคำวินิจฉัยเกี่ยวกับการโหวตชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลรอบสองขัดข้อบังคับการประชุมร่วมรัฐสภาข้อที่ 41 หรือไม่ได้เลื่อนการพิจารณาออกไปอีกราวครึ่งเดือน เหตุตั้งใจเหตุบังเอิญจึงทำให้พรรคเพื่อไทยต้องถอยร่นทางการเมืองและมีเหตุผลให้วันมูฮัมหมัดนอปทาประธานรัฐสภาเลื่อนการประชุมร่วมรัฐสภาวาระโหวตนายกออกไปจนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัย เวลาที่ยืดเยื้อออกไปส่งผลกระทบต่องูเห่าที่คิดจะมารวมเสียงกับขั้วใหม่ 263 เสียงโดยมีกระแสข่าวมาระยะหนึ่งว่าธรรมนัส พรหมเผ่าเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐเตรียมหอบ 25 สส พรรคพลังประชารัฐมาช่วยโหวตให้นายเศรษฐาแต่ความเคลื่อนไหวนี้ไม่พ้นสายตาลุงป้อมจึงทำให้บรรยากาศในมูลนิธิป่ารอยต่อเมื่อเย็นวันที่ 2 สิงหาคมอึมครึม ก่อนจะมีเสียงคำรามสั่งห้ามงูเห่าเลื้อยเข้าพรรคอื่นหากจะร่วมรัฐบาลเราต้องไปกันทั้งพรรคจะไม่มีใครออกไปทั้งนั้นแหล่งข่าวอ้างคำพูดของพลเอกประวิตรเมื่อปฏิบัติการของผู้กองมนัสไม่สำเร็จสสหลายรายจึงรีเช็คข่าวทันควันทว่าลูกทีมธรรมนัสพยายามอธิบายกลับและยืนยันว่าใครจะทิ้งลุงป้อมได้ลงคอ แม้ธรรมนัสจะยอมถอยและลูกทีมจะมีข้ออ้างเพื่อเอาตัวรอดไปได้แต่อาการไม่พอใจของลุงป้อมอาจเก็บเรื่องนี้ไว้รอคิดบัญชีทีเดียว เช่นเดียวกับกระแสข่าวสุชาติชมกลิ่นที่เคลมตัวเลข10 สสในสังกัดเปิดดีลซบพรรคภูมิใจไทยพร้อมข้อเสนอตัวช่วยโหวตให้เศรษฐามีกระแสข่าวจากพรรคค่ายสีแดงว่าเสี่ยเฮงเคยส่งรายชื่อลูกทีมให้บิ๊กเพื่อไทย8ชื่อและเคยส่งตัวเลขสสให้บิ๊กภูมิใจไทยแต่เมื่อรีเช็คกันหลายครั้งปรากฏว่าตัวเลขเกินจริงสสลูกทีมสุชาติมีเพียง 3-5 เสียงเท่านั้นได้แก่สุชาติเองชัยวัฒน์เป้าเปี่ยมทรัพย์สสบัญชีรายชื่อจิราวุฒิสิงโตทองสสชลบุรี ส่วนอีก2เสียงจากอภิชาติแก้วโกศลสสเพชรบุรีทิวันรัตน์อิงกินันสสเพชรบุรีที่แม้สุชาติจะเป็นคนชักชวนมาแต่ระยะหลังเริ่มตีตัวออกห่างด้าน2สสราชบุรีกุลวรีนพอมรบดีและอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์โฆษกพรรครวมไทยสร้างชาติก็เดินแยกทางจากสุชาติเรียบร้อยแล้ว เมื่อสองลุงประกาศกับลูกพรรคพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังและจะไม่ให้ใครหักหลังดังนั้นทั้งธรรมนัสสุชาติที่พยายามสร้างอาณาจักรของตัวเองจากเสือซ่อนเล็บทำท่าจะกลายเป็นเสือลำบากและอาจไม่มีที่ยืนในพรรคสองลุงขอขอบคุณข้อมูลจากกรุงเทพธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ